สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดไลค์เยอะๆนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดไลค์กันได้เลยนะคะ และเว็บไซต์นี้นะคะเราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วรับรองว่าแอคไม่บินนะ จะเป็นเว็บไซต์อะไรนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่เปิดแท็บใหม่นะคะ และพิมพ์ค้นหาใน Google ได้เลยนะคะว่า KM-social กันได้เลยเนาะเสร็จแล้วนะคะก็นี่เลยค่ะเลือกลิงก์แรกได้เลย มันก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ และสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็ให้มาเติมเงินก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านเนาะแล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะคะ และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่พิมพ์แล้วค้นหาไม่เจอนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ แล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่านะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อมาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันแบบนี้เลยเนาะ แล้ววันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะ ก็เลือกที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยค่ะเป็นเพิ่มยอดไลค์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะ ก็จะมีบริการให้เลือกมากมายเลยนะคะ สามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยเนาะ เราจะเลือกเป็นอันแรกนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะเท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะคะต้องเป็นลูกโลกนะ ถ้าไม่ใช่สาธารณะให้ไปเปลี่ยนก่อนนะคะ ไม่งั้นยอดจะไม่ขึ้นเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการขั้นต่ำอยู่ที่ 30 นะคะ เราเป็น 50 เนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 1 ชั่วโมง 52 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 2 บาทเองนะคะจากนั้นให้กดสั่งซื้อกันได้เลยนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 3 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ ช่องทางที่2 True Money Wallet และช่องทางสุดท้าย Cryptocurrency เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลย มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยมากกว่า 200 รายการเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok IG นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดแล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนะ ในส่วนช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ ก็มีให้เลือกถึง 2 ช่องทาง ก็จะมีทั้งตัวช่วยเหลือนะคะ กับช่องทางไลน์เนาะสามารถ ID ตามนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าเกิน 24 ชั่วโมง การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกัน ในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยเนาะเพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไปนะคะ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5%กันเลยนะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองเนาะ และช่องทางสุดท้ายของเราซีรีส์หนังจีนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานครบ 500 บาทขึ้นไปนะคะ หรือมีการซื้อบริการครบ 500 บาทขึ้นไปเนาะก็จะได้รับชมเลยซีรีส์หนังจีนฟรีตลอดชีพเลยนะคะ มีทั้งพากย์ไทยและก็ซับไทยนะคะ มีให้เลือกมากกว่า 300 เรื่องเลย ก็ลองเข้ามาเช็คดูได้นะคะสำหรับใครที่ยอดครบ 500 แล้วเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะ ยอดของเราคือไม่มีเลย ขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะจากเมื่อกี้นะคะ ยอดไลค์ไม่มีเลย ตอนนี้ก็คือขยับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ 44 ไลค์กันเลยเนาะ นี่อีกไม่กี่ไลค์ก็ครบจำนวนที่เราต้องการแล้วนั่นเองเนาะ ก็ถือว่ายอดของเราขึ้นแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ